สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ผม MangoMan และคลิปนี้คือการสปอยหนัง Rurouni Kenshin 5 The Beginning เรื่องราวก่อนที่เคนชินจะเป็นมือสังหารบัตโตไซครับ เป็นช่วงก่อนหน้าของภาคแรกที่เขาจะวางมือมาเป็นซามูไรพเนจร ก่อนชมคลิปขอคนละ1ไลค์1แชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำงานด้วยนะครับ หนังจะสนุกแค่ไหนไปดูกันเลย จุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมดย้อนกลับไปในปี 1864 ช่วงปลายสมัยเอโดะ ยุคที่ญี่ปุ่นเต็มไปด้วยความวุ่นวายจากการแข่งแย่งอำนาจ และความขัดแย้งทางอุดมการณ์ทั่วประเทศแบ่งออกเป็น2ฝ่ายครับ คือกลุ่มที่อยากปฏิวัติ และฝ่ายสวามิภักดิ์ต่อโชกุน สถานการณ์ตึงเครียดถึงขีดสุด จนทั้งสองฝ่ายหันดาบเข้าหากัน ก่อเกิดการต่อสู้ลุกลามเป็นวงกว้าง ฮิมุระเคนชิน ตอนนี้เป็นนักฆ่าทางการเมือง ทำงานให้กับกลุ่มปฏิวัติจากแคว้นโจชู ร่วมโค่นรัฐบาลโชกุนโทกุงาวะและได้ปลิดชีพซามูไรฝ่ายตรงข้ามจำนวนมาก ในค่ำคืนหนึ่ง กองกำลังตำรวจจับกุมตัวเขาได้สำเร็จ และได้นำตัวมาสอบสวนเหตุการณ์ ขณะที่พระเอกถูกมัดอยู่นั้น เขากลับประกาศท้าทายเจ้าหน้าที่เพื่อยุคใหม่แล้ว พวกเจ้าจะต้องถูกกำจัด แม้ร่างกายจะถูกพันธนาการ แต่ชายหนุ่มกลับพลิกเป็นฝ่ายโจมตีกลุ่มผู้จับกุม ฉวยจังหวะที่อีกฝ่ายเผลอ กัดเข้าที่ใบหูของศัตรู แล้วใช้ฝ่าเท้าถีบอย่างรุนแรงเข้าที่หน้าอก ก่อนจะพลิกร่างขึ้นเหนือคู่ต่อสู้ ด้วยความคล่องแคล่วเหนือมนุษย์ เขาใช้ปากคาบดาบออกจากฝักไล่กำจัดศัตรูทีละคนอย่างโหดเหี้ยม ฝ่ายนั้นร้องลั่นว่าปีศาจได้เข้าสิงร่างเขาแล้ว เคนชินปลิดชีพคู่ต่อสู้ได้ แม้ร่างกายจะถูกมัด หลังจากปลดเปลื้องตัวเองเป็นอิสระ เคนชินหรือบาโตไซลุยสังหารทุกชีวิตตั้งแต่ลูกน้อง ไปจนถึงหัวหน้าอย่างเหี้ยมเกรียมครับ ไม่นานหลังจากนั้นซามูไรอีกกลุ่มได้มาตรวจสอบที่เกิดเหตุ ผู้นำประกาศว่าพวกสนับสนุนโชกุนในแคว้นชิซิมะถูกกวาดล้างจนสิ้นซาก โซจิซามูไรหนุ่มจากหน่วยตำรวจพิเศษในโตเกียวเอ่ยเสริมว่าบริเวณนี้คงเหลือแต่พวกต่อต้านเท่านั้น ไซโตะสงสัยว่าเป็นฝีมือใคร โซจิตอบกลับด้วยน้ำเสียงหนักแน่น ฝีมือพิฆาตที่เฉียบคมระดับนี้ไม่มีผู้ใดเทียบได้กับบัตโตไซฆาตกรผู้เลือดเย็นและไร้ความรู้สึก ภาพตัดมาที่เกียวโตครับซามูไรกลุ่มหนึ่งออกลาดตระเวน หน้าที่พำนักชิเงกุระ แต่ได้ปะทะกับบัตโตไซที่มาเพียงคนเดียว ซึ่งนักดาบหนุ่มก็สังหารศัตรูทั้งกลุ่ม ภายในเวลาไม่นาน พระเอกเชื่อว่าพวกนี้เป็นสมุนของชิเงกุระ ผู้นำกลุ่มซามูไรฝ่ายสนับสนุนโชกุน ซึ่งเป็นเป้าหมายสำคัญครับที่เคนชินเนี่ยได้รับมอบหมายให้กำจัด ที่แรกเขาคิดว่าภารกิจเสร็จสิ้นราบรื่นด้วยดี แต่กลับมีซามูไรหนุ่มคนหนึ่ง ถึงล้มไปแล้วเนี่ยก็ยังฮึดขึ้นสู้ตะโกนลั่นข้ายังมีนางอันเป็นที่รักรออยู่ข้าจะตายตอนนี้ไม่ได้ แต่พระเอกไม่สนใจคำวิงวอนนั้น เขาเหวี่ยงดาบฟันเข้าที่กลางแผ่นหลัง แต่ชายผู้พ่ายแพ้ยังครวญคราง ลุกขึ้นสู้อีกหน คราวนี้เขารวบรวมกำลังฮึดทั้งหมดที่มี ฟาดคมดาบใส่หน้าบัตโตไซ สร้างรอยแผลเป็นรอยแรกให้กับนักฆ่าผู้เลื่องชื่อ ในขณะที่ซามูไรหนุ่มยังคงหายใจรวยริน พระเอกจึงปักดาบลงอย่างรุนแรง กระชากวิญญาณคู่ต่อสู้ออกจากร่าง และทิ้งจดหมาย แสดงเจตจำนงสังหารไว้ข้างศพ เป็นสัญลักษณ์ประกาศความสำเร็จในภารกิจของเขา หลังจากนั้น พระเอกเดินทางกลับไปพบคาสุระ ผู้นำกลุ่มโจชูครับคาสุระเห็นรอยแผล บนใบหน้าพระเอกก็แปลกใจ คาดว่าคู่ต่อสู้เนี่ยคงเป็นยอดฝีมือถึงสร้างบาดแผลให้กับนักฆ่าระดับนี้ได้แต่พระเอกกลับบอกว่าชายผู้นั้นไม่ได้เก่งมันเกิดจากความปรารถนาอันแรงกล้าที่ต้องการมีชีวิตอยู่ต่อเนี่ยเคนชินยังเล่าว่าครึ่งปีมานี้เขาสังหารคนไปแล้วเกือบ100ชีวิตไม่ว่าจะพยายามซ่อนตัวอย่างไรไม่ช้าฝ่ายโชกุนเนี่ยคงจะตามหาตัวเขาพบคาสึระเอ่ยเตือนทันทีกำลังพลของรัฐบาลโชกุนแข็งแกร่งขึ้นทุกวันโดยเฉพาะกองกำลังตำรวจพิเศษของชินเซนกุมิหรือที่รู้จักกันในนามหมาป่าแห่งมิบุกองทัพสุดแข็งแกร่งที่โชกุนก่อตั้งขึ้นเพื่อปราบกบฏและมุ่งสังหารบัตโตไซภัยคุกคามที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของพวกเขาคาสึระจบการสนทนาด้วยการเตือนให้พระเอกระวังตัวเมื่อจบธุระชายหนุ่มเดินทางไปอย่างเงียบงันจนสาวข้างกายของคาสึระเนี่ยเอ่ยถึงพระเอกว่าเขาช่างเป็นซามูไรที่ดูโศกเศร้าและสงบนิ่งไม่น่าหวาดกลัวเหมือนนักดาบคนอื่นคาสึระเผยความจริงว่าได้รู้จักชายหนุ่มนี้มาปีหนึ่งแล้วภายนอกดูเหมือนผู้ใหญ่แต่แท้จริงแล้วตัวตนของเขาเนี่ยยังคงเหมือนเดิมแม้จะสังหารเหยื่อมานับร้อยแต่จิตใจกลับไม่แปดเปื้อนเลยด้วยซ้ำทว่าเพราะเป็นเช่นนั้นจึงทำให้เขาเริ่มสับสนในความสามารถสังหารของบัตโตไซภาพย้อนกลับไปครับสู่เหตุการณ์เมื่อ1 ปีก่อนที่วัดอามิดาอิสถานที่คัดเลือกยอดฝีมือนักดาบเพื่อร่วมรบในหน่วยจู่โจมของกลุ่มโจชูชายหนุ่มจากทั่วทุกสารทิศหลั่งไหลมาต่อแถวรอสมัครซึ่งก็รวมถึงพระเอกด้วยเขาเผยว่าอยากร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการต่อต้านรัฐบาลโชกุนผู้คัดเลือกเนี่ยก็ขอให้พระเอกแสดงฝีมือให้ดูแต่เขาปฏิเสธเพราะไม่อยากทำร้ายสหายที่จะร่วมรบทว่าเมื่อถูกเจ้าหน้าที่ท้าทายหนุ่มน้อยจึงยอมตกลงทั้งสองจับดาบจริงและจ้องหน้านิ่งเป็นฝ่ายตรงข้ามที่เข้าโจมตีก่อนแต่ในชั่วพริบตาเดียวพระเอกเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็วตัดกางเกงคู่ต่อสู้ขาดวิ่นทั้งที่อีกฝ่ายยังไม่ทันรู้ตัวคาสึระผู้นำกลุ่มถึงกับเข้ามาถามไถ่ว่าเจ้าเคยฆ่าคนมาก่อนหรือไม่พระเอกตอบตามความจริงครับว่าไม่เคยแต่ถ้าเพื่อยุคสมัยใหม่ที่ให้ชีวิตสงบสุขแก่ผู้คนแล้วข้าน้อยย่อมทำได้แน่นอน อีกค่ำคืนหนึ่งขณะที่เคนชินออกมาดื่มสุราเพียงลำพังเขาได้ช่วยเหลือสาวสวยชื่อว่าโทโมเอะจากการถูกชายสองคนคุกคามครับพระเอกตรงเข้ามาขวางแต่กลับถูกลอบโจมตีในตอนที่เขาออกมาด้านนอกชายทั้งสองแค้นที่ถูกทำให้อับอายและยังเผยว่าเป็นฝ่ายสนับสนุนโชกุนอีกพระเอกกำลังจะชักดาบแต่มีชายลึกลับชิงฆ่าสองคนนั้นเสียก่อนชายชุดดำเอ่ยถามว่าเจ้าคือบัตโตไซใช่หรือไม่พระเอกไม่สนใจเปิดเผยตัวตนเร่งโจมตีก่อนที่อีกฝ่ายได้เตรียมตัวเขาสามารถล้มคู่ต่อสู้ลงได้ในเวลาอันรวดเร็วพอเงยหน้าขึ้นมาพบว่าหญิงสาวที่เขาช่วยไว้ยืนนิ่งด้วยอาการหวาดกลัวเธอแค่ออกมาเพื่อกล่าวขอบคุณเขาและเปรียบเปรยว่าในละครโศกนาฏกรรมฝนมักตกเป็นเลือดอยู่บ่อยครั้งเขาสามารถทำให้ฝนกลายเป็นเลือดได้จริงๆจู่ๆร่างของหญิงสาวก็อ่อนระทวยและสลบไปครับพระเอกจึงพาโทโมเอะกลับไปยังที่พักของกลุ่มโจชูซึ่งเขาอาศัยอยู่ เช้าวันรุ่งขึ้นโทโมเอะตัดสินใจอยู่ต่อและขอสมัครทำงานที่โรงครัวเนื่องจากเธอเนี่ยไม่มีที่อื่นให้ไปเช่นกันแต่พระเอกกลับขอให้เธอไปจากที่นี่เพราะเขาคงไม่อาจดูแลเธอได้หญิงสาวเอ่ยถึงเรื่องที่เธอเห็นเมื่อคืนการสังหารชายปริศนาผู้นั้นพระเอกตอบทันทีเขาต้องกำจัดศัตรูของชาติซึ่งเป็นคนของรัฐบาลโชกุนเพื่อสร้างแผ่นดินยุคใหม่ให้ผู้คนได้มีชีวิตอย่างสงบสุขไม่ได้สังหารแบบไม่เลือกหน้าไม่เข็นฆ่าชาวบ้านหรือคนที่ไร้ดาบในมือโทโมเอะยังได้ถามเพิ่มเติมแล้วถ้าเธอมีดาบในมือเขาจะสังหารเธอด้วยหรือไม่คำถามนั้นทำให้พระเอกชะงักครับไม่อาจให้คำตอบในขณะนั้นหญิงสาวจึงพูดทิ้งท้ายถ้าคิดคำตอบได้เมื่อไหร่โปรดช่วยบอกเธอด้วยคาสึระรับทราบเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นและเกิดความสงสัยเพราะมีคนของฝั่งเรารู้ที่อยู่ของพระเอกเพียงไม่กี่คนจึงคาดเดาว่าความลับรั่วไหลภายในแคว้นอาจมีคนทรยศอีกด้านหนึ่งครับพระเอกบุกเดี่ยวพุ่งเข้าโจมตีศัตรูด้วยดาบพิฆาตอย่างโหดเหี้ยมก่อนจากไปได้กระทำเช่นเดิมเหมือนทุกครั้งนั่นคือการทิ้งจดหมายเจตจำนงของการสังหารไว้ข้างศพเหยื่อเมื่อกลับถึงที่พักพระเอกแวะล้างคราบเลือดศัตรูที่เปื้อนมือโทโมเอะยังนอนไม่หลับด้วยความกังวลว่าเขายังไม่กลับเธอยื่นผ้าให้เขาเช็ดเลือดพร้อมตั้งคำถามท่านคิดจะสังหารคนต่อไปเรื่อยๆเช่นนั้นหรือหลังจากวันนั้นความสัมพันธ์ของทั้งคู่เนี่ยก็เริ่มสนิทสนมกันมากขึ้นครับโทโมเอะจัดดอกไม้สวยนำมาวางไว้ที่ห้องพระเอกและเตรียมอาหารมาให้ความใกล้ชิดที่เพิ่มขึ้นของทั้งสองทำให้ผู้คนในสำนักเริ่มสงสัยในความสัมพันธ์ของพวกเขา ภาพตัดมาขณะช่างกำลังตีดาบเล่มใหม่คาสึระระแวงว่าโทโมเอะอาจเป็นสายลับแฝงตัวแต่สมุนของเขาเนี่ยก็อธิบายถึงเหตุผลที่เธอยังคงอยู่ที่นี่เป็นเพราะว่าพระเอกบอกว่าโทโมเอะเคยเห็นเขาสังหารคนมาแล้วครั้งหนึ่งจึงจำเป็นต้องเก็บเธอไว้ใกล้ตัวลูกน้องอีกคนรายงานว่าเธออ่านออกเขียนได้อาจเป็นลูกหลานจากตระกูลซามูไรตกยากจึงต้องมาทำงานในโรงครัวแต่ยังไม่พบพฤติกรรมน่าสงสัยซามูไรอีกนายเสริมว่าเคยเห็นพระเอกเนี่ยฟุบหลับต่อหน้าเธอด้วยซึ่งผิดวิสัยของนักฆ่าที่มักคงสติตื่นตัวต่อหน้าคนอื่นเสมอคาดว่าเขาคงไว้ใจผู้หญิงคนนี้มากซึ่งความจริงที่ชายกลุ่มนั้นไม่ทราบคือโทโมเอะนั้นมักใช้เวลาว่างเขียนบันทึกเรื่องราวต่างๆอยู่เสมอครับ ขณะเดียวกันช่างตีดาบได้นำผลงานชิ้นใหม่มามอบให้แก่ผู้นำกลุ่มพร้อมเปิดเผยว่าดาบเล่มนี้จะเปลี่ยนโฉมหน้าประวัติศาสตร์และขอมอบให้นักฆ่านำไปใช้ปราบศัตรูที่ขัดขวางสันติสุขคาสุระแวะมาหาโทโมเอะและเล่าถึงคำพูดของอาจารย์เขาก่อนโดนประหารยุคสมัยแห่งความบ้าคลั่งและนองเลือดต้องจบลงที่รุ่นของพวกเราเคนชินคือแนวหน้าสำคัญของกลุ่มโจชูในการปฏิวัติครั้งนี้ขอให้เธออย่าได้กระทำการใดที่เป็นการขัดขวางเลยโทโมเอะนำดาบเล่มใหม่ที่ได้รับจากคาสุระมามอบให้แก่พระเอกก่อนชวนเขาออกไปเดินตลาดด้วยกันระหว่างทางครับเธอเอ่ยด้วยความสงสัยทุกคนล้วนอยากมีชีวิตอยู่ต่อเพื่อคนที่ตนรักแล้วการต่อสู้เพื่อสันติสุขนั้นมีอยู่จริงไหมและมันเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้เลยหรือพระเอกก็นิ่งไปสักพักก่อนจะตอบอย่างราบเรียบเพื่อยุคสมัยใหม่จำเป็นต้องมีใครสักคนแกว่งดาบและคนนั้นก็บังเอิญเป็นข้าเท่านั้นเองพูดจบเนี่ยก็เดินจากไป ขณะเดียวกันณฐานที่ตั้งชินเซนกุเมะซึ่งเป็นกลุ่มพิเศษของซามูไรที่ทำหน้าที่คล้ายตำรวจสายสืบจากกลุ่มโจชูถูกนำตัวมาทรมานหลังถูกจับได้ว่ากำลังวางแผนเผาทำลายปราสาทขององค์จักรพรรดิในอีกไม่กี่วันนี้นายตำรวจไซโตะพบสารลับของกลุ่มมีเนื้อหาว่าพวกเขาเนี่ยเตรียมการวางเพลิงและลักลอบตัวพระองค์ไปที่แคว้นซึ่งคนกลุ่มนี้เป็นพวกเดียวกับที่ก่อเหตุวุ่นวายครั้งก่อนชินเซนกุเมะระดมกำลัง10นายเตรียมบุคคลที่พักแรมของเป้าหมายท่านผู้บัญชาการประกาศให้จับกุมคนของกลุ่มโจชูทันทีที่พบเจอหากผู้ใดขัดขืนก็สังหารมันซะแม้หนึ่งในสายสืบถูกจับตัวได้แล้วแต่แกนนำต่อต้านจักรพรรดิยังคงเตรียมดำเนินการในคืนนี้คาสึระไม่เห็นด้วยกับแผนการจึงได้ออกเดินทางไปขัดขวางลูกน้องคนสนิทของคาสึระเกรงว่าท่านผู้นำเนี่ยจะเกิดอันตรายครับจึงมาขอความช่วยเหลือจากพระเอกด้วยพวกเขารีบออกติดตามไปปกป้องแต่ชินเซนกุมิทั้ง10นายได้ไปถึงที่หมายก่อนและเกิดการปะทะห้ำหันกันอย่างดุเดือดไซโตะมาเสริมด้วยเช่นกันและลงมือสังหารเหล่าผู้วางแผนชั่วจนย่อยยับทั้งบริเวณชายคนหนึ่งจากกลุ่มโจชูวิ่งหนีรอดออกมาจากที่เกิดเหตุได้แต่ยังถูกโซจิหนึ่งในหัวหน้าจากหน่วยชินเซนกุมิไล่ตามมาฟันที่กลางหลังจนอาการสาหัสและยังใจดำอำมหิตถึงขั้นแทงซ้ำๆให้อีกฝ่ายสิ้นชีวิตโดยเร็วพระเอกเห็นเข้าพอดีครับเขาบอกให้วางมือลงตรงนั้นทันทีที่โซจิเห็นรอยแผลบนใบหน้าของชายผู้มาใหม่จึงทราบว่านี่คือบัตโตไซนักฆ่าผู้เลื่องชื่อความตื่นเต้นที่จะได้ประลองกับยอดฝีมือก็พลุ่งพล่านทันทีโซจิใช้ดาบฟาดฟันใส่พระเอกด้วยความมุ่งมั่นที่จะเอาชนะนักฆ่าผู้เลื่องชื่อแต่สุดท้ายเนี่ยเคนชินก็สามารถเอาชนะเขาได้และมุ่งหน้าไปตามหาคาสึระทว่าก็เจอพวกไซโตะที่ยกพวกมาดักหน้าเป็นการเผชิญหน้ากันครั้งแรกของไซโตะกับเคนชินเขาต้องการดวลกับพระเอกเช่นกันครับแต่ฝั่งของโจชูขอให้เคนชินถอยกันก่อนเพราะว่าคาสึระหลบหนีไปแล้วพระเอกไม่เต็มใจถอยนักแต่ก็ต้องจำยอมตามคำขอของพรรคพวกฝั่งตำรวจจะตามไปแต่ไซโตะห้ามไว้เขาเอ่ยพวกเจ้าไม่ใช่คู่ต่อสู้ของเขา หลังเกิดเหตุกบฏรัฐบาลโชกุนเพิ่มกำลังยอดฝีมือมาเสริมทัพแถมยังจัดฉากทำให้เกียวโตเป็นทะเลเพลิงใส่ร้ายฝ่ายสนับสนุนจักรพรรดิว่าเป็นกบฏกลุ่มโจชูที่พระเอกเป็นสมาชิกเริ่มกังวลว่าอาจต้านทานฝ่ายศัตรูไม่ไหวครับแต่ถึงเช่นนั้นพวกเขาได้รับรายงานข่าวล่าสุดว่าผู้นำคาสุระได้ที่หลบซ่อนตัวใหม่แล้วโทโมเอะเข้ามาในห้องพระเอกและคลุมผ้าให้ขณะที่เขากำลังหลับทันทีที่ชายหนุ่มได้สติเขารีบชักดาบใส่เธอทันทีตามจิตสังหารของนักฆ่าแต่เมื่อรู้ตัวเขาก็รู้สึกแย่เพราะเคยลั่นวาจาไว้จะไม่สังหารชาวบ้านผู้ไร้อาวุธตอนนี้เกือบทำพลาดไปเสียแล้วพระเอกได้โอกาสตอบคำถามที่เคยค้างคาครับว่าต่อให้เธอถือดาบในมือเขาจะทำร้ายเธอหรือไม่ชายหนุ่มบอกทันทีเขาจะไม่มีวันสังหารเธออย่างแน่นอนทันใดนั้นด้านนอกเกิดเหตุวุ่นวายแตกตื่นเนื่องจากชินเซนกุมิยกกำลังมาถึงพระเอกรีบพาเธอไปยังที่หลบซ่อนซึ่งเป็นที่เดียวกับคาสึระครับท่านผู้นำบอกว่าจะอยู่ที่นี่ต่ออีกสักพักเพราะชินเซนกุมิกำลังตามล่าตัวเขาและยังจัดการให้พระเอกกับโทโมเอะเนี่ยไปซ่อนตัวอยู่ด้วยกันครับที่บ้านนอกเกียวโตโดยขอให้โทโมเอะดูแลพระเอกและแสร้งทำเป็นสามีภรรยากันเพื่อที่เคนชินจะได้ไม่ถูกสงสัย ระหว่างที่ใช้ชีวิตร่วมกันในชนบท พระเอกได้เรียนรู้วิธีการทำไร่ทำสวน และเริ่มเข้าใจความหมายของความสงบสุขที่แท้จริงครับ วันหนึ่ง คาตากาอิ สมุนมือขวาของคาสึระแวะมาหา เล่าถึงสถานการณ์ที่น่าวิตก คาสึระหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย ไม่มีผู้ใดติดต่อเขาได้ สมาชิกกลุ่มโจชูเนี่ยเริ่มหมดกำลังใจ คิดว่าพวกเขาคงใกล้จะพ่ายแพ้แล้ว ระหว่างทางกลับ คาตากาอิแอบสะกดรอยตามอิซึกะ คนของฝ่ายเดียวกันที่หักหลัง แอบส่งข่าวลับให้กับฝั่งศัตรูครับ อิซึกะเล่าเรื่องที่พระเอกเปลี่ยนไปกับราวเป็นคนใหม่ ไม่ใช่นักฆ่าที่ไร้หัวใจเหมือนแต่ก่อนแล้ว หากฝ่ายสนับสนุนโชกุนคิดทำการใหญ่ นี่คือโอกาสทอง ลงมือสังหารพระเอกตั้งแต่ตอนนี้ ขณะที่กำลังสอดแนม คาตากาอิพลาดท่าถูกจับได้ และถูกฝ่ายตรงข้ามเนี่ยกำจัดทันที เมื่อพบว่าชายที่ถูกสังหาร คือมือขวาของคัตสึระ ผู้นำกลุ่มจึงเริ่มวางแผนพิฆาตบัตโตไซ โดยสั่งการให้เอนิชิ น้องชายของโทโมเอะเริ่มปฏิบัติการ วันหนึ่งขณะที่พระเอกไม่อยู่ เอนิชิมาพบพี่สาวของเขา และเรื่องราวได้เปิดเผยว่า ทั้งคู่เป็นสายลับที่ทำงานให้กับกลุ่มผู้สนับสนุนรัฐบาลโชกุน พวกเขาร่วมกันวางแผนล่อลวง และกำจัดบัตโตไซมาโดยตลอด แต่ตอนนี้โทโมเอะปฏิเสธที่จะร่วมงานกับพวกเขาต่อไป และขอร้องให้เอนิชิกลับบ้านที่เอโดะทำให้น้องชายจำต้องยอมกลับไปเพียงลำพัง และตอนเดินออกมาเนี่ยทำให้เด็กหนุ่มได้พบหน้าพระเอกเป็นครั้งแรก แต่เขาไม่พูดทักทาย กลับวิ่งหนีไปด้วยความโกรธเคืองพี่สาว โทโมเอะอธิบาย นั่นคือเอนิชิ น้องชายของเธอเอง พ่อของเธอเคยเป็นซามูไรต่ำศักดิ์ไม่เก่งทั้งบู๊และบุญ ส่วนแม่เธอจากไปตั้งแต่ยังเด็กทำให้น้องชายไม่เคยเจอหน้าแม่ มีเพียงเธอที่ดูแลเขามาตั้งแต่เด็ก โทโมเอะเคยถูกมั่นหมายให้ออกเรือน ผู้มั่นเป็นเพื่อนสมัยเด็ก และเป็นลูกชายคนที่สองของซามูไรต่ำศักดิ์เช่นกัน เขามีความทะเยอทะยานอยากเป็นใหญ่ในแผ่นดิน จึงอาสาเข้าร่วมหน่วยลาดตระเวนในเกียวโต ก่อนพิธีแต่งงานเกิดเหตุไม่สงบสุขในเมืองหลวงทำให้เขาจากเธอไปตลอดกาลตอนอยู่เอโดะเธอเคยอ้อนวอนไม่ให้เขาไปเกียวโต ไม่ต้องเป็นผู้มีอำนาจยศใหญ่ เธอก็มีความสุขได้ แต่น่าเสียดายที่ยังไม่ได้บอกความรู้สึกที่แท้จริงในใจกับเขา พระเอกได้ฟังก็โอบกอดปลอบใจเธอ และในคืนนั้นทั้งสองได้ร่วมรักกันครับ กลายเป็นสามีภรรยากันอย่างสมบูรณ์ พระเอกได้เปิดใจว่านับจากนี้เขายังคงต้องปฏิบัติการภารกิจสังหารผู้คนอีกมาก จวบจนกว่ายุคใหม่จะมาถึง แต่ก็จะพยายามปกป้องผู้คน โดยไม่ใช้การเข่นฆ่า พร้อมกับยอมแบกรับความผิดหาทางชดใช้บาปที่เคยก่อไว้ เมื่อยุคใหม่มาถึง เขาจะวางมือ ในเช้าวันใหม่ โทโมเอะยังคงเขียนบันทึกเหมือนกับที่เธอทำเป็นประจำ ก่อนจะออกเดินทางไปพบหัวหน้ากลุ่ม ระหว่างนั้น อิซึกะชายผู้ทรยศมาหาพระเอกถึงที่พัก และเผยว่าเขาพบตัวไส้ศึกแล้ว ซึ่งก็คือโทโมเอะคนใกล้ชิดของเขานั่นเองครับ หลักฐานทั้งหมดมันอยู่ในสมุดบันทึกของเธอ ตอนแรกพระเอกยังไม่เชื่อ แต่พอได้อ่าน เขาก็ทั้งเศร้าและผิดหวังอย่างรุนแรง เมื่อได้รับรู้ความจริงอันเจ็บปวดว่าคู่หมั้นของโทโมเอะคือบุคคลฝ่ายตรงข้ามที่เขาเคยสังหาร และยังเป็นคนเดียวกันที่ทิ้งรอยแผลไว้บนแก้มเขา อิซึกะออกคำสั่งเด็ดขาดให้พระเอกสังหารเธอให้เร็วที่สุด ภาพย้อนไปในอดีต ยามิโนบุ หัวหน้ากลุ่มแนะโทโมเอะหากต้องการแก้แค้นผู้ที่ปลิดชีพคู่มั่นของเธอให้ไปใกล้ชิดกับบัตโตไซสืบทุกเรื่องของเขาค้นหาจุดอ่อนของชายหนุ่มให้พบ กลับมาปัจจุบัน หลังจากเอนิชิมาหาเธอที่หมู่บ้านชนบท โทโมเอะจึงเดินทางมาพบหัวหน้า เพราะอยากทราบเหตุผลว่าทำไมต้องให้น้องชายเธอมาเกี่ยวข้องด้วย หัวหน้าเปิดเผยทันทีว่าเอนิชิเป็นผู้เสนอตัวเข้าร่วมภารกิจนี้เอง หัวหน้ายังบอกอีกว่าขณะนี้กำลังพลทั้งหมดไปรวมตัวกันอยู่บนเขาแล้ว เขาไม่รอให้เธอหาจุดอ่อนของศัตรูอีกต่อไป แต่จะสร้างมันขึ้นมาเองดีกว่า ต่อให้เป็นนักฆ่าที่เลือดเย็นแค่ไหน ถ้าได้ใกล้ชิดกับสาวงามอย่างโทโมเอะย่อมต้องเผลอใจให้เธอเป็นธรรมดา และถ้าบัตโตไซรู้ว่ายิงคนรักเป็นหนอนบ่อนไส้ เขาคงรับไม่ได้ และคงทุกข์ใจแสนสาหัสจนไม่เหลือเรี่ยวแรงจะสู้ต่อ โทโมเอะจึงได้รู้ว่าหัวหน้าจอมเจ้าเล่ห์วางแผนชั่วหลอกใช้เธอตั้งแต่แรก โทโมเอะโกรธแค้นคว้าอาวุธพุ่งโจมตีคนสารเลว แต่ไม่สำเร็จเพราะเขามีพละกำลังเหนือกว่า หัวหน้าย้ำเตือนครับว่าเธออย่าลืมคนรักเก่าที่ต้องจากไปเพราะฝีมือบัตโตไซ และยังสอนให้ยึดมั่นในระบบโชกุนที่พวกเขาเทิดทูน หน้าที่ของกลุ่มคือรักษาและสนับสนุนรัฐบาลโชกุนเพื่อปกป้องความสงบสุขของผู้คน แม้ต้องสละชีวิตตัวเองก็ยอม พระเอกออกเดินทางสู่ภารกิจใหม่ด้วยสภาพจิตใจที่บอบช้ำ ระหว่างทางเขาถูกลอบโจมตีจากกลุ่มคนร้าย ซึ่งทั้งหมดเนี่ยเป็นแผนลวงล่อเขาเข้าสู่กับดักที่วางไว้ กลุ่มคนชั่วเปิดฉากยิงลูกดอกใส่เขาอย่างต่อเนื่อง แต่ด้วยฝีมืออันเป็นเลิศ พระเอกยังสามารถป้องกันตัวเองได้ จนกระทั่งเขาตามไปล่าศัตรูในถ้ำ คนร้ายมุ่งมั่นที่จะกำจัดเขาให้ได้ เมื่อรู้ดีว่าตนมีฝีมือด้อยกว่า จึงยอมพลีชีพจุดระเบิดตัวเองจงใจให้พระเอกสายตาพร่ามัวจากควันกำมะถัน แล้วปล่อยให้นักฆ่าคนอื่นๆ ตามมาปิดจ็อบเก็บเขาทีหลัง กลุ่มผู้ร้ายฉวยโอกาสนี้รุมโจมตีพระเอก นักฆ่าหนุ่มเงื้อมดาบหวังจะพิฆาตบัตโตไซผู้เป็นยอดฝีมือของฝ่ายตรงข้าม แม้จะมองไม่เห็น แต่ด้วยสัญชาตญาณของมือสังหารครับพระเอกพลิกแกว่งดาบอย่างคล่องแคล่วตอบโต้กลับและจัดการศัตรูทั้งหมดได้อย่างเฉียบขาด คนร้ายอีกนายใช้กลยุทธ์เดียวกัน นั่นคือจุดระเบิดพลีชีพซ้ำเพื่อสร้างจุดอ่อนให้พระเอก ครั้งนี้หัวหน้าของโทโมเอะเป็นผู้ออกโรง เขาตรงเข้ามาหาบัตโตไซที่ยังคงเสียเปรียบเพราะควันระเบิดทำให้สูญเสียการมองเห็นชั่วคราว พระเอกพยายามปกป้องตัวเอง และโจมตีกลับด้วยวิถีแห่งดาบ ศัตรูสุดเหี้ยมพูดเย้ยเรื่องที่โทโมเอะหญิงสาวที่เขารักเข้าหาเพียงเพื่อหวังปลิดชีพเขา พระเอกฟันดาบใส่อีกฝ่ายด้วยความคลั่งแค้น แต่ขณะที่หัวหน้าเนี่ยกำลังจะลงมือสังหาร โทโมเอะดันพุ่งเข้ามาขวางร่างทำให้เธอถูกคมดาบของเคนชินพร้อมกับหัวหน้า หน้าที่นั้นพระเอกได้ยินเสียงร้องของหญิงสาว และเมื่อการมองเห็นเริ่มกลับมาเป็นปกติ เขาพบร่างของหญิงคนรักนองเลือด พระเอกใจแตกสลาย ประคองร่างเธอไว้ในอ้อมแขน โทโมเอะหยิบมีดสั้นกรีดลงบนใบหน้าของชายหนุ่ม ให้รอยแผลเป็นรูปกากบาท พร้อมกล่าวขอโทษก่อนจะสิ้นลมหายใจ ไม่นานหลังจากนั้นคาสึระมาเยี่ยมพระเอกถึงที่พักเพื่อแจ้งว่าอิซึกะเป็นสายลับทำงานให้กับฝ่ายตรงข้ามและได้ถูกกำจัดไปเรียบร้อยแล้วกลุ่มโจชูได้เพิ่มกำลังมือสังหารฝีมือดีคนใหม่ซึ่งระดับพอๆกับพระเอกครับและนั่นก็คือชิชิโอนั่นเองแต่ก็ยังต้องการให้เคนชินร่วมรบด้วยพระเอกรับปากโดยดีทว่าก็ประกาศว่าเมื่อฝ่ายปฏิวัติได้รับชัยชนะเขาจะไม่สังหารใครอีกต่อไปคาสึระขอตัวกลับพระเอกได้อ่านบันทึกของโทโมเอะจนครบถ้วนทำให้เข้าใจว่าเรื่องราวระหว่างเขากับเธอนั้นเริ่มต้นด้วยความโกรธแค้นเกลียดชังเธอเข้าหาเพื่อแก้แค้นให้คู่มั่นแต่เมื่อได้ใช้ชีวิตร่วมกันหญิงสาวได้เห็นมุมอ่อนโยนของเขามากขึ้นจนกระทั่งเธอตกหลุมรักชายที่สังหารคู่มั่นของตัวเองและท้ายที่สุดเธอตัดสินใจทำทุกวิถีทางเพื่อรักษาเขาไว้แม้จะต้องแลกด้วยชีวิตด้วยความเชื่อว่าพระเอกสามารถใช้ดาบเพื่อปกป้องผู้คนได้มากกว่าเพื่อทำลายนักดาบหนุ่มเผากระท่อมหลังนั้นพร้อมกับศพของโทโมเอะและตัดสินใจเข้าร่วมปฏิบัติการในภารกิจสร้างยุคสมัยใหม่ ปี 1868 เกิดศึกโทบะฟูชิมิที่เกียวโตครับพระเอกเป็นแกนนำร่วมปราบฝั่งสนับสนุนรัฐบาลโชกุนเขาแสดงฝีมือดาบอย่างโหดเหี้ยมไล่สังหารคู่ต่อสู้อย่างไร้ความปราณีจนเมื่อได้ยินเสียงประกาศชัยชนะของฝั่งองค์จักรพรรดิพระเอกทิ้งดาบคู่ใจไว้ที่สนามรบและก้าวเดินออกมาอย่างเด็ดเดี่ยวพร้อมจะหยุดการเข่นฆ่าตามที่ตั้งใจไว้แม้ไซโตะจะต้องการท้าประลองเป็นครั้งสุดท้ายแต่พระเอกกลับไม่สนใจจะต่อกรกับใครอีกซึ่งในฉากนี้มันก็เป็นภาพเดียวกันกับที่ปรากฏในหนังภาคแรกนั่นเองครับหลังเสร็จศึกนักรบผู้ยิ่งใหญ่นามว่าบัตโตไซได้หายตัวไปอย่างลึกลับพร้อมกับความสงบสุขที่มาถึงทั่วแผ่นดินของญี่ปุ่นชายในตำนานออกเดินทางในฐานะซามูไรผู้โดดเดี่ยวก่อนที่อีก10 ปีให้หลังเขาจะปรากฏตัวขึ้นอีกครั้งซึ่งก็คือในภาคแรกนั่นเองและหนังก็จบลงตรงนี้ นี่คือ Rurouni Kenshin 5 The Beginning ครับทำคะแนนจาก IMDb ไว้ที่ 7.4 เต็ม 10 คะแนน ส่วน Rotten ฝั่งคนดูให้ไว้ที่ 96% ใครชอบแนวนี้ก็กดบวก1มาได้ สามารถดูเต็มเรื่องได้ที่ Netflix มีภาคไทยด้วย และถ้าคุณชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ อยากดูคลิปต่อไปกดซับ ผม MangoMan แดนแห่งความสนุกและความมันขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดี